อีซูซุจัดสปอร์ตเดย์สุดมัน The Trust Buddy Match 2025 กระชับมิตรสื่อมวลชน บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด จัดงานอีซูซุเพรสสปอร์ตเดย์ 2025 ในธีม The Trust Buddy Match กระชับมิตรกับสื่อมวลชนสายยานยนต์ ภายใต้แนวคิด อีซูซุ Trust Buddy อีซูซุเคียงข้างคุณเคียงคู่ไทย โดยมีมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ และคุณสุรศักดิ์จรินทอง นายกสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ไทย ร่วมเป็นประธานในพิธีการแข่งขัน และร่วมสร้างสีสันในงานกีฬาที่จัดขึ้นอย่างเป็นกันเอง ซึ่งงานในปีนี้อัดแน่นไปด้วยความมันครบรส เริ่มต้นด้วยเกมไทย ปิดท้ายด้วยเกมจากญี่ปุ่น ผสมผสานทั้งกีฬาและเกมอันเป็นเอกลักษณ์ทั้งสองประเทศ โดยไฮไลท์นั้นเป็นกีฬาฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศ The Trust Buddy Match ระหว่างทีมสื่อมวลชนสายยานยนต์และทีมอีซูซุที่เรียกเสียงเชียร์ดังลั่นราวกับแมตช์ชิงแชมป์โลกเลยทีเดียว ก่อนปิดงานทีมผู้บริหารอีซูซุได้ทำการมอบรางวัลให้กับผู้เข้าแข่งขันตามคะแนนสะสมแบ่งตามสีอันดับ 1-4 ตลอดทั้งกิจกรรม พร้อมร่วมรับประทานอาหารค่ำกับทุกคน เป็นการส่งท้ายวันแห่งความสนุกและความสุข ก่อนแยกย้ายกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความประทับใจนั่นเอง